สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PINE Investment Talk ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ในวันนี้อยู่กับผมรณวรและคุณสุรศักดิ์ธรรมโมประจำบริษัทหลักทรัพย์ Pine Wealth Solution ครับ พี่เอครับเราเพิ่งผ่านการประชุมของเฟดไป
ครับ อืม
FOMC
ครับ
ครั้งที่ 4 เลยเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา เราเห็นภาพการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยโหแรงที่สุดในรอบ 18 ปี ขึ้นดอกเบี้ย 0.75%เพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับซึ่งเงินเฟ้อของฝั่งของสหรัฐในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็สูงเป็นประวัติการณ์ในรอบ
ครับ
40 ปีเหมือนกัน เราเห็นการ tone down การปรับดอกเบี้ยนโยบายต่างๆของเฟดต่างๆเนี่ย พี่เอมองภาพต่อจากนี้เนี่ยที่เฟดเขาใช้ยาแรงสู้ดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสและความเสี่ยงในภาพของตลาดการเงินการลงทุนอย่างไรบ้างครับ
ครับอย่างแรกคือการที่เฟดเนี่ยปรับดอกเบี้ยแรงสุดในรอบ 28 ปีนะครับมันก็ทำให้สิ่งจากนี้ไปนะครับสิ่งที่ตลาดต้องประเมินคือว่าจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแรงอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่านะฮะซึ่งผมคิดว่าจากคำถ้อยแถลงนะครับของตัวstatement ที่ออกมาเมื่อวานรวมทั้งการที่พูดคุยกับนักข่าวนะฮะผมคิดว่าสิ่งที่ทางธนาคารกลางสหรัฐทำเนี่ย
ครับ
คือธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าทิศทางของตลาดนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยจะควบคุมได้หรือไม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางเฟดเนี่ยสื่อสารออกมานะก็คือเฟดก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลครั้งต่อไปว่าเขาจะปรับดอกเบี้ยเท่าไหร่การที่พูดแบบนี้แล้วส่งสัญญาณแบบนี้นะครับก็เท่ากับเป็นการสร้างความผันผวนให้กับตลาดนะฮะซึ่งความผันผวนนี้เนี่ยก็ต้องเรียนคุณรณวรและก็ท่านผู้ชมนะครับว่าทางเราเองเนี่ยก็มองว่าความผันผวนเนี่ยจะคงอยู่สูงไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเนี่ยที่เรามองคือถ้าเรากลับไปดูนะครับในภาพใหญ่นี่คือว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เป็นกลางนะครับคือไม่ทำให้เศรษฐกิจหดตัวหรือชะลอตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม อืมครับ ครับ อืม ครับ
3% แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะคุมเงินเฟ้อให้อยู่นะครับดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยหรือตัว
ครับ
Fed Fund Rate เนี่ยควรจะมากกว่า 3% นะฮะทีนี้เนี่ยถ้ามากกว่า
ครับ
3% แล้วเนี่ยเมื่อคำนึงถึงเงินเฟ้อ
อืม
ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับคิดว่าเส้นทางการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ไปจนกระทั่งถึงครึ่งแรกของปีหน้าในช่วงเวลานั้น
ครับ
นะฮะจึงจะเอาเงินเฟ้อเนี่ยได้อยู่นะครับและการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นไปได้ที่ว่าในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
0.75 basis point นะ 0.5% นะฮะ
เทียบเท่าครั้งนี้เลย
นะครับ เทียบเท่าครั้งนี้นะฮะและการขึ้นดอกเบี้ย
เพื่อสู้กับเงินเฟ้อต่อครับ
ในครั้งถัดจากครั้งหน้านะครับอาจจะเป็นครั้งละ 50 basis point นะฮะแต่ผมคิดว่านะครับภาพก็คือว่า
ครับ
เมื่อความผันผวนในตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้โอกาสนะฮะในการลงทุนเองเนี่ยมันก็ยังพอมีอยู่แต่นักลงทุนเองจะต้องระมัดระวังนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยหลังที่เฟดเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยและตลาดเป็นบวกก็จริงแต่ว่า
อืม อืม ครับ
ภาพที่เรามองนะครับคือทิศทางเนี่ยของหุ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตลาดหุ้นที่มีมูลค่าที่แพงนะฮะก็ยังอยู่ในความผันผวนต่อเนื่องนะครับจนถึงสิ้นปีนี้จนกว่าตลาดเนี่ยจะเชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มลดลงครับ
อืม ครับ อืมครับถ้าฟังอย่างนี้แล้วคือเฟดก็อาจจะฉีดยาแรงไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าภาพของเงินเฟ้อก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ว่าเฟดจะคุมได้มากได้น้อยสักเท่าไหร่ทีนี้มันมีในเฟด
ครับ ฮะ
meeting เมื่อคืนนี้นะครับเห็นมีประเด็นหนึ่งคือเฟดเขาหั่นเป้า
ครับ
GDP ของสหรัฐอเมริกาลงนะครับจากเดิมเขาประเมินไว้ประมาณสัก
ครับ
2.8 บวก 2.8 ในปีนี้เหลือประมาณสักบวก
ครับ
1.7 แล้วก็ภาพประกอบกับภาพกระแสนักลงทุนในตลาดเนี่ยเขาเริ่ม raise ประเด็นเรื่อง recession หรือเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้นพี่เอมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับเรามีกำลังเข้าสู่แดนเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเรียบร้อยแล้วหรือยังหรือความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
คือคิดว่านะครับคือ recession เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นก็จริงแต่เราไม่ได้มองมากเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยในเดือนล่าสุดค่อนข้างแข็งแกร่ง
ครับ อืม
แล้วผมคิดว่าจริงๆ recession ถ้าเกิดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากังวลอะไรมาก
ครับ
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับคุณรวรและท่านผู้ชมมันไม่ใช่ recession นะฮะ
อืม ครับ
มันคือภาวะที่เรียกว่า stagflation ก็คือเศรษฐกิจเนี่ยทั่วโลกนะครับชะลอตัวควบคู่กับเงินเฟ้อสูง
stagflation คือของแพงแล้วเศรษฐกิจก็ชะลอด้วยว้าว
ใช่ ชะลอตัวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยผมคิดเป็นภาพใหญ่
อืมครับ
ซึ่งมันน่ากลัวกว่า technical recession มากนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่พูดกันว่า
อืมครับ
hard landing เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเรียนนะครับท่านผู้ชมคือว่าคำว่า hard landing เนี่ยถ้าเราถามว่าอะไรคือรูปธรรมของ hard landing
อืม
ผมไม่คิดว่าครั้งนี้เราจะมีวิกฤตสถาบันการเงิน
อ่ะครับ
นะครับผมไม่คิดว่าครั้งนี้เราจะเห็นแบบสถาบันการเงินใหญ่ๆล้มเหมือนเมื่อปี 2511 และปี 2008 แต่สิ่งที่เราเห็นจากนี้ไปนะครับคือภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวควบคู่กับเงินเฟ้อสูง
อืมครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็ทำให้ภาพของเศรษฐกิจนะครับโดยพื้นฐานนะฮะก็จะเป็นภาพเนี่ยที่กดดันเนี่ยปัจจัยพื้นฐานการลงทุนเพราะเศรษฐกิจจริงเนี่ยจะมีภาวะที่เรียกว่าการชะลอตัวลง
ครับ ครับ
นะครับและเงินเฟ้อสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแรงกดดันทางการเมืองควบคู่กันไปด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากังวลและมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าเศรษฐกิจ recession ครับ
ครับอย่างนี้เรามีสัญญาณอะไรดูจับตาเป็นพิเศษไหมครับพี่เอในภาพของไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจถดถอยหรือในภาพของความกดดันเรื่องของเงินเฟ้อต่าง
คือสัญญาณที่เราดูทั่วไปก็จะเป็นส่วนต่างนะครับ
ๆครับ
spread ระหว่างตัว yield bond นะครับ10 ปีกับ 2 ปีนะซึ่ง predict recession ใช่ครับค่อนข้างแม่น
ของสหรัฐ อ่าครับ
แต่ผมคิดว่าอย่างที่เรียนคุณอรวรแล้วก็ท่านผู้ชมไปนะว่า
ครับ
recession จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะถ้ามันเกิดนะฮะเพราะว่าภาพก็คือว่า
อืม
เศรษฐกิจอเมริกาโดยพื้นฐานเนี่ยก็ แข็งแกร่งพอสมควรนะฮะแต่ภาพจริงๆที่จะเกิดเนี่ยคือเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวต่ำ
ครับ อืมครับ
นะฮะ คือผมไม่กังวลนะครับเศรษฐกิจอเมริกาลบ 0.8 ลบ 1% นะฮะสิ่งที่ผมกังวลคือเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยโตประมาณ
อืมครับ
0.7 0.8 นะหรือโตประมาณน้อยกว่า 1% หรือ 2%
อืม
นะครับขณะเดียวกันเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ระดับมากกว่า 4% ผมว่านี่คือภาวะเนี่ยที่น่ากังวลในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมากกว่า
อืม อืม
นะครับเพราะ recession เนี่ยในความเป็นจริงมันก็เป็นการขจัดอะไรครับขจัดเขาเรียกว่าปัญหาของเศรษฐกิจหรือ ขจัดในเรื่องของตัวคือมันชี้ให้เราเห็น ถึงปัญหาของระบบเศรษฐกิจ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่การที่เกิดภาวะ stagflation เนี่ยมันทำให้ เหมือนกับเราเป็นโรคเรื้อรัง
อืม
คุณรณวรท่านผู้ชมผมเรียกอย่างนี้เป็นโรคเรื้อรังนะ
ครับ
recession คือเข้าไปหาหมอทำการรักษาแล้วระบบเศรษฐกิจมันก็จะปรับตัวตามดุลยภาพของมัน
แป๊บเดียวฟื้น
ใช่ครับอาจจะแป๊บเดียวเพื่อเลยใช้เวลานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองคือ
ถ้า recession ปกติ
post stagflation เนี่ยทำให้ธนาคารกลางเนี่ยบริหารจัดการเศรษฐกิจลำบาก
อืม
เมื่อธนาคารกลางบริหารจัดการเศรษฐกิจลำบากสัญญาณที่ส่งไปยังนักลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนก็จะเป็นสัญญาณที่สับสนและผันผวน
อืม
มันทำให้การตัดสินใจลำบากแล้วราคาสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยก็จะผันผวนไปด้วยครับ
อืม โอเคครับแล้วถ้าฟังภาพแบบนี้เนี่ยมันมีความไม่แน่นอนความผันผวนสูงอยู่แบบนี้เนี่ยในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนพี่เอครับ แนะนำอย่างไรกับนักลงทุนในช่วงนี้เอาช่วงระยะสั้นๆ3เดือนต่อจากนี้เลย
ครับในระยะสั้นตอนนี้นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าทางบริษัทหลักทรัพย์
นะครับ
Pine Wealth Solution เนี่ย
ครับ
เราเห็นโอกาสเนี่ยการลงทุนนะครับเห็นโอกาสการลงทุนในหุ้นจีนนะในหุ้นจีนที่เป็นส่วนผสมระหว่างดัชนีที่สะท้อนบริษัทต่างๆในประเทศนะฮะแล้วถ้าโฟกัส
อืม
sector เราคิดว่ากลุ่ม healthcare ในจีนเนี่ยน่าสนใจ
ครับ
นะครับน่าสนใจและคิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยจะต้องลงทุนเพิ่มอันนี้ก็ถือเป็นโอกาสในการลงทุน
ครับผม
นะครับในขณะที่ภาพระยะยาวไปกว่า3เดือนข้างหน้านะครับก็คิดว่า ทางเราเองนะครับเราก็พยายามมองหาเนี่ยผลิตภัณฑ์การลงทุนเนี่ยที่จะสู้กับภาวะ stagflation
อืม
ผลิตภัณฑ์การลงทุนเนี่ยที่จะมีกระแสเงินสดนะครับเข้าถึงผู้ลงทุนในลักษณะที่สมเหตุสมผลนะฮะ
อืมครับ
เมื่อคำนึงถึงภาวะเงินเฟ้อแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงหลังๆจากนี้ไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมที่เป็นลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ Pine Wealth Solution เองเนี่ยก็จะได้รับโอกาสและจะได้เห็นเนี่ยข้อเสนอหรือคำแนะนำของเราในเรื่องของการลงทุนเพื่อจะสู้กับภาวะ stagflation ครับ
โอเคครับเพราะฉะนั้นในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนก็คงไปโฟกัสที่หุ้นจีนที่มีประเด็นบวก
ใช่ระยะสั้นครับระยะสั้น
ราคาถูกนะครับกับอีกสินทรัพย์ประเภทอื่นๆที่
ครับ
cash flow หรือกระแสเงินสดรายได้เนี่ยยังคงดีอยู่ในช่วงภาวะเงินเฟ้อหรือของแพงแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับและนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของ PINE Investment Talk ประจำเดือนมิถุนายนนี้ผมกับพี่เอสุรศักดิ์ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ